สวัสดีครับผู้ใหญ่บ้านสายจวดลำเพิ่น Official ครับ ตอนนี้สิพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศอาการของคนรุ่นหวยครับ ตามมาครับพี่น้องครับ มาแล้วครับ เบิ่งตอนนี้ครับ โอ้เสียงกรีดเสียงห้อง ผู้ใดรวยผู้ใดรวย จะหมกยกมือไวๆครับ ที่เก่าเวลาใหม่ มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว เอาคือบ่ได้ยินเสียงออดออดปิดแล้ววะยายนุ้ย
จ้า
เศร้าแล้ววะ
เศร้าแล้วค่ะ
เอารุ่นเอาเบิดเวลาแล้วบ่เลขออก
หมดเวลาแล้วค่ะ มามาบ่ทันมาเบิ่งสีหน้าเอา
เบิ่งใบหน้าเบิ่งท่าทางคือบ่หาวบ่หันแต่ละคนคือเป็น
ศูนย์สามนี่เนาะ
เศร้าเศร้า ฮะ
ศูนย์สามไอ้เหมียวถืออีกแล้วไอ้เหมียวบอก
เลขออกศูนย์สาม
อ่า
ปา
ล่างออกสามเก้าศูนย์สามสามสองศูนย์ก่อนฮะพอ
ด เบิ่งสีหน้าตอนนี้
หกศูนย์สามมันบ่
มาบอกให้ผู้ใดฟังเลยเด้
โอ้ยทำ
ซื้อลอตเตอรี่สองใบ
เทคล่างอ่ะ
ให้มันหยิบให้แต่ของบ่หยิบ
โอ้
คือข้างบนแล้วเขาก็มาซื้อข้างบนไว้น้ำอีกเลย
ไหนเนาะมันมีเลขบนอยู่บ่
เดี๋ยวจะเอาให้เบิ้งมันว่าตัว
มันมีเลขอะลอ้ตเตอรี่มันมีเลขบนอยู่บ่พอ
โอ
นะ
ลอตเตอรี่มันมีเลขบนอยู่บ่
ลอตเตอรี่ประเทศใดมีเลขบน
เอาคนก็มาซื้อตัวนี้นั่นไว้
เออแล้วมาซื้อดักไว้
อ๋อ
ซื้อดักไว้นี่หามันออกบุญมันมาเรียกเรียกวันอังคารพอเอาตัวนี้ล่ะ
เอาสรุปแล้วมันออกตัวใดเอา
ออกศูนย์สามครับ
สาม
ศูนย์สามนี่เลขใด
เก้าสามเก้า
เลขบน
เลขบนหกศูนย์สามเลขล่างสามเก้า
ปาดหกศูนย์สาม
บ่ปากบ่บอกผู้ใดฟังเลย
กับสามเก้า เอาสรุปแล้วถูกบ่ฮะนี่
ถือไหม
ถูกหยัง
ถือข้างบน
โอ้ซื้อเลข โอ้ซื้อ
ให้มันซื้อให้มันซื้อน้ำมันสองใบอีหลาพ่อบ่ซื้อพ่อบ่พ่อบ่ยิบเอาให้โตยิบให้ มันยิบให้สองใบพ่อซื้อสองร้อยเด้อ แต่ว่ามันเอาเอามันข้านมันตัวนี้ละพ่อพ่อนะ ก็เลย มาซื้อซื้อบนไปน้ำ
โอ้
ตัวละห้าสิบบาท
โอ้แสดงว่า โอ้ยบ่เหงาดอกซั่น
เลขพ่อแหลมพะนะเพิ่นว่า
บวกลบคูณหารแล้วก็
บอกบนทุกคนได้สามศูนย์กับสี่ศูนย์เด้อบอกว่าทุกคนบอก
ปาดโธ่
ผู้ใดโทรมากก็บอก
โอ้แสดงว่ามื้อแลงดังตัวซั่น
ครับแล้ว
สำนักใดอะ
ฮะ
โอ้บอกเลขคนก็ถูกเป็นงวดนี้
ได้แต่น้ำมีนี่แล้ว
อืม เลขได้มาแต่ไส
เอาน้ำมันอีลอตเตอรี่นี่แล้ว
ผู้ใดอีลอตเตอรี่
ผู้ขายลอตเตอรี่
แม่นบ่ แม่ยายนุ้ยอีลอตเตอรี่วะนะ
พ่อ พ่อบ่เอาหลายพ่อเอาสองใบหนึ่ง
ฮะ บ่แม่นเด็กเพิ่นติ
บ่ยังซื้ออยู่ไสบ่
แม่นบ่
ซื้ออยู่ไสน่ะ
ปุกลุกเป็นจั่งใดปุกลุกอ่ะ เบิ่งใบหน้างวดนี้
ถือบนค่ะ
มาได้ห้าสิบอยู่
โอ้ถูกอีกแล้วล่ะ
ในท่อกัน
ปา
หมดทุกคนนี่
ดโอ
เป็นร้อยห้าสิบ
้ แสดงว่าเฮียนนี่ถูกเลขเบิดทุกคนตัวนี้
อันนี้จัง อันนี้เบิ้งหมูเอา
ฮะ อันนี้เบิ่งหมู่เอา
มาถือคนหนึ่งนี่ลูกสาวหลาน
อืม
บ่ถือตัว เคยไปน้ำร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่นี่ ที่ไปรายการร้านก๋วยเตี๋ยวกันมื้ออื่น
ไอ้เหมียวมันบอกสื่อในได้ย่ายเก้าสามศูนย์เก้าสามหนึ่ง สามศูนย์ศูนย์สามสามหนึ่งหนึ่งสาม เอาได้มาจากไสละเหมียวฝันเพิ่นว่า
โอ้
นี่ฝันแม่น
อืม
ฟันคิ้วๆเลย
งวดเมื่อหันกับฝันงวดก้อนกับฝันสามงวดแล้วมันฝันได้
โอ้ โอ้ย
ซื้อโลดสามศูนย์สาม
ผู้โชคก็จังหมานผู้หมานก็จังได้ตัวนี้
พอว่าให้เมียฟังญาติเมียจมญาติมันบ่ถือ
ก็เลยซื้อรัดไว้ฉันนี่
เอ้า
เลยอากไว้
ว่าจั่งใดบอสเจ้าหนึ่งหนึ่งแปดเป็นจั่งใดงวด
โอ้
เฮ้ยโพดแล้วโพดแล้ว
จะถือ
<laughs> ฮะ
เศร้าบัดที่นี่มันว่า
ฮะ
โพดแล้ว
ปาดแต่ซื้อหนึ่งหนึ่งแปดว่า
ลงไปส่องหาอยู่พุ่น
ขี่รถซื้อรถเก๋งได้
โอ้ย
แปดคันแล้วบ่ปานนี้
คันออกตัวนั้นบ่ได้กินน้ำเหนียวท่านออก
มันไปออกหน้าออกหลังมันแล้วแปดหนึ่งแปดหยัง
สิกินน้ำหมูดอกเลยว่า
เอ
เพิ่น้ไปเสียเลขเพิ่นหนึ่งหนึ่งแปดปลาได้ปลาได้ตัวหนึ่งปลากับแปดหนึ่งแปดเลยหนึ่งหนึ่งแปดนะ
ย ปลาอิหยัง
ไปซีดเบ็ดได้
แต่มื้อใด
พ่อไปซีดเบ็ดมาเดี๋ยวนี้แหละ
เอ้า โอ้ยกะเอาตัวซั่น
ครับไอ้ ครับอึงเพิ่นลงไปพุ่นล่ะไปซองอยู่พุ่น อยู่กกอันน่ะ กกกระเดา
ผู้ใด
มอดโจ
หนุ่มโจบ่
เพิ่นนำไป
นำไปไส
นำไปวันซีดเบ็ดพุ่น ปลากระเดา
ปลากระเดา
อำนาจโทรไปบอกมาว่าเขาเจ้าหัวก็เลยพากันเศร้าหนีมามารุ่นเลข
นั่น ว่าแล้ว บ่ทันได้เบิ่งในคลิปเด้นี่
เอาละในชั้นนี้ก็เอาละ
<laughs> นึกว่า โอ้ เจ้าไปกับผู้ใดไปซิดเบ็ด บอกมา
ต้องอัน คนขายสร้าง
คนเลี้ยงช้างบ่
เออครับอึ่งเปาะ
บ่แม่นเขาแจ้งผู้ใหญ่บ้านมาจับ
อึ่งเปาะ คนเลี้ยงช้าง
บ่แม่นผู้ใหญ่บ้านเขาแจ้งผู้ใหญ่บ้าน
เรียบร้อยเลยเจ้าอยู่ในคลิปแล้ว
มาเคลียร์ลูกบ้านบ่เลย
อยู่ในคลิปแล้วแสดงว่าออกปากเอง
โอ้ ได้หลวงได้ไรใครเนี่ย
ไปซิดเบ็ดอยู่หาดสะเดาแม่นบ่
โอ้ยอยู่หันไปเอาเรือนี่ไปจับเอาไปเอาจับเอาเดียวนี่
อยู่ไสบ่มาโลด อยู่ไส
นั่งอยู่กลางซากอยู่หัน
หาดสะเดานั่นล่ะ
เออ
ก็สิเอาเบิดซุคนนั่นแหล้ว
เอาไปจับเอา
แต่ว่าหลักๆก็สิเอาคนเจ้าของก่อนแล้วนี่ มื้อแลงก็ขึ้นเฮียนพยาบาลแล้วเจ้า
เสียค่าไหมบ่
เรียบร้อยถึกเลขก็พอดีแล้วกับเสียค่าปลา เสียค่าไหมพอดีละ
เอาหมดซะ
อืม
ใส่หีแม่มันดอก
เอาอีหลีเลยนี่
เออเอาเอาเอา
เออ
ให้
เดี๋ยวมื้อแลงเด้อ
โอเคโอเคโอเค
มื้อแลงเตรียมตัวรถผู้ใดไปนำกันเจ้าเจ้าไปบอกเขาเลยคนเลี้ยงช้าง ยายแหลม อึ่งเปาะติ
อายุดอกตัวละเศร้า
บ่ได้เขามีกฎเกณฑ์อยู่ ชุมชนเขาตั้งไว้แล้วเนาะ
นั่นขังอยู่หันไปเบื้องป่านะไปนั่น
เอาแม่นแม่นได้เครื่องตัวกับตัวละมีกฎเกณฑ์
ไปเบื้องพยานไปนั่นไป
ใส่
สามตัวอยู่ในนั่น
พยานหลักฐานน่ะ
กระมังงูนี่ตัวพยาน
เอาอีกแล้วมองเก้าอีกแล้ว
มาพ่นไปมองเออมอง
นี่ครับ โอ้ยแม่นอีหลีครับปลาอีหลีนี่ ปลาคักปลาคักๆเลย
ได้ได้ตัวนึงสร้างได้สองตัวอึ้งปลา
นั่น นั่นออกปากเองวะนี่
อึ้งปลาบ่ได้
จะไปอัดเทียกับอันหัวหน้าเพิ่นโลด
แสดงว่าออกปากเอง อึ่งเปาะได้ อึ่งเปาะบ่ได้
อึ้งปลาบ่ได้
เจ้าได้ ตัวหนึ่ง
อืม
สร้างได้สองตัว
สร้างได้สอง
สร้างมันตัวใหญ่กว่ามันเลยหลาย
เหมียวเนี่ยทั้งบนทั้งล่างอีกเหรออีเหมียว เยี่ยเยี่ยทั้งบนทั้งล่างอีกแล้วนะ ทำให้หนูตัดมันก็ได้เหมือนคือกันมันมากเก่าศูนย์สามเนาะ
โอ้ยเตรียมตัวรถ บ่ได้ดอกยายหนุ่ยเอาจั่งซี้ มื้อแลงเดี๋ยวผมสิโทรมาบอกเด้อ เตรียมตัวเดี๋ยวไปขึ้นเฮียนผู้ใหญ่บ้าน
เก้าสามเก้า
ไปนำกันเดี๋ยวเตรียมตัวประมาณจักทุ่มกว่านี่ล่ะ
บ่ถ้ากลางคืนบ่ออกบ้านบ่เห็นหง
โอ้ยกับทุ่มกว่านี่ล่ะต้องเห็นหุงบ่ได้ดอกคันว่าซั่นเดี๋ยวตำรวจมา
ตัดด้วยจ้า
หาเลยเขาเจ้าบอกตามกฎเกณฑ์ล่ะ บ่ได้เกี่ยวกับว่าเป็น
ก็ได้ละสุเทียก็ว่าอันก็เอามาเด้
คนละเรื่องเลย
ก็เลยคานเบ้าน้ำเหล้า
บ่
คนละเรื่องเลย
ว่าสนใจมันพยาบาลสิจับแต่ก่อน
เออ เอาจั่งซี้บ่สนใจผมเดี๋ยวเจอเลย
ผู้ใหญ่บ้านสิจับเจ้า
จับก็จับ
บ่เกี่ยวกับลูกท่านหลานเธอเด้อ
จับก็จับโลด
บ่เกี่ยวกับทีมงาน
จับแล้วนี่ละเอาไปให้เราจับ
จับโลด
ไป
เสียรายบันได
โอ้ถ้าเว้าใส่อีกต่างหากครับเดี๋ยว
อืม กินแม่บักโม่นี่
เจอมันบ่ได้เกี่ยวกันกับเรื่องกินบักโม่ พอแล้วในคลิปลงคลิปนี้แล้ว ผู้ใหญ่บ้านหลายหมู่บ้านก็สิเห็นเดี๋ยวสิโทรบอก นะครับทีมงานเจ้าของล่ะไปโดยบ่ได้ได้รับอนุญาตครับตอนนี้ เดี๋ยวมื้อแลงคุยกันตามสัดส่วนตามขั้นตอน มีกฎมีระเบียบละบ้านเมืองบ่ได้ดอก มาเฮ็ดจังซี่บ่ได้บ่ได้รับอนุญาตหมู่เจ้า
คือปล่อยให้เขา
ก็สิไปเอามันเบิดสุบักแล้วนี่
เฮ็ดควบคุมอยู่ซั่น
แต่หลักๆก็คือไทยเจ้าของก่อน บ่ได้เกี่ยวกับผู้อื่น ผู้อื่นคือผู้อื่น
มื้อแลงมื้อแลงบ่อยู่บ้าน
บ่ได้บ่ไหวแล้วบ่ต้องว่าบ่เรื่องอื่น
มื้อแลงสิไปกินหมูกระทะเนาะเขาถือเลข
ทุ่มหนึ่ง
เขาไปแต่หกโมงพี่แหม่
อิหยังก็สร้างก็ภายในมื้อแลงก็กลับมาตอนใดก็ต้องไปตอนนั้น
ร้านร้านหมูกระทะปิดพุ่นแล้ว
รับทราบนำกันเด้อผู้ใดไปนำกันเดี๋ยวสิไปตามหามันก่อน
อันนี้ผิดลิขสิทธิ์เขาได้นี่
น่ะ
ที่ค่ายอยู่เนี่ย
ลิขสิทธิ์ ลิขสิทธิ์ไผล่ะ
บ่ได้รับอนุญาต
เออบ่ได้รับอนุญาตลิขสิทธิ์ส่วนตัวเขา
แม่ โอ้
ห้ามต่อไปนี่ห้ามมาไทย
แม่วะเนี่ย
หาแนว
โอ้หายขึ้นเลย
หาแนวเอาขึ้นเหรอ
ตีศอกกลับได้วันนี่
แม
ห้ามมาไทยอีหลี
่ เออ
หาแนวเอาขึ้น
อ่า
เจอเลยบ่เนี่ย
บ่ได้ นิดหน่อยก็บ่ได้พาดพีดก็บ่ได้
ปาด แบบนี้นี่
ได้บ่
ห้าม
คันว่าปานี่ปะไสกัน
ห้ามแบบนี้ห้ามไปใกล้กันบ่ได้นี่พอยพ้นมาพอดีนี่พอยพ้นมาพอดีพอยพ้นก็มีส่วนเนี่ย
บ่บ่ บอกมาเลย รถแดงๆเนี่ย
อ่าจอดจอดจอด พอดีเลยเจ้า คือไปออรอดว่าไอ้นี่ไหม โอเคแบบนี้มันบ่เดี๋ยวมื้อแลงเจอกันเด้อเตรียมตัวรถเจ้า
เออ เมื่อแรกก็เจอกันเหมือนกัน
ขึ้นเฮียนพยาบาลเด้อ
เลี้ยงคลิปนี่ละเนี่ย
เอาเลี้ยงกิน
ละเมิดลิขสิทธิ์
โอ้ย
ส่วนบุคคล
แม่วะเนี่ย
เขาไม่ได้อนุญาตซ้ำนี่
ปาตัว
เอาเลยไปที่ไปที่โย
โบใส่แล้วครับเบิ่ง
ปรับหลายปานไหนปรับป่าสามตัวนี่ ของเจ้าของตัวหนึงของมักสร้างสองตัว
โอ้
เมากันไปเอากันไป
ถ้าจริงกับตัวละหาร้อยนั่นแหล้ว
เออ
ห้าร้อยก็เสีย
เออ
เพลงนี่อันอันเพลงเขาติดแล้วก็
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ก็เสีย
แม
เพลง่เท่าไหร่บัดนี้อันนี้คนเด็กคือ
ไว้ลิขสิทธิ์เพ่งเพ่งละเท่าไหร่แหละ
แม่วะเนี่ย
อันนี้คนบ่
เออ
โอ้เอาจริงแล้วเว้ย
เอาละบานนี่
อ่า
เอาละบานนี่
เรียบร้อยเลยเห็นพ่อใหญ่ยิ้มครับตอนนี้เห็นพ่อใหญ่ยิ้มเก็บลิขสิทธิ์บัดนี้ พ่อใหญ่แหลมสิเก็บลิขสิทธิ์
ครับครับ
โอ้ เจอเลยบัดนี้
อันมักยากวะ
เอาเดี๋ยวเจอกันมื้อแลงว่าต้องเอาอะไรครับเอามาเลยเดี๋ยวจะโทรหาเด้อ
ครับครับเอาเลยเอาเลยครับเอาเลย ครับ
เปิดไว้ในโทรศัพท์อ่ะ
พร้อมแล้ว
เออโอเค
พร้อมแล้วทุกอย่าง
เอาจุด
มามาเลย
เอา นี่ดิเอา มาแม่ เจี๊ยก เออ